ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ เช่นเดิมที่เคยครับผม กล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับ วันนี้ ออกงาน ตอนแรงครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับจะหนึ่งทุ่มแล้ว ออกงานครับพรุ่งนี้ไป วันนี้ไปไหนครับเสีย
บางใหญ่
บางใหญ่โรงพยาบาลบางใหญ่
อืม
วันนี้อยู่ แรงงานคำครับสบายสบายยามเย็น บางใหญ่โรงพยาบาลบางใหญ่ หาผู้สาวมาหาเบิ้งผู้สาว เบิ่งทางด่วนพุ่นรถแล่นบุญวันบุญวัน นี่รถใต้สะพานแล้ว นี่ครับเป็นบรรยากาศยามค่ำๆเย็นๆคุณนะเจ้าทิน
เจ้าทินวะ เจ้าทินบนลบวะ
หลบบอหลบบอพ่อใหญ่หลบบอ
ก็จะเมาเหล้าขาวอ่ะ
เอ อ
ก็จะได้หลายกักอยู่
เป็นบรรยากาศยามแลงครับบรรยากาศยามแลง สู้งานสู้งานสู้เงิน ถึงเงินหาหมอออกกับบ่ได้เงิน ให้บ่เสียเขาว่า <laughs> อ้าวไปปาดซ้ายไป เออมาข้างนอกปาดซ้ายเนาะพวกเจ้าเนาะ มีมีบ่มีบ่ โอ้ยมีบ่มีบ่ เลาะมาเลาะซ้ายมา เออนี่ครับเป็นบรรยากาศ บนทางด่วน
บ้านบ้าน
ทางด่วน มีบ้านครับผู้ใด เวลาหาซื้อบ้านซื้อซองมาซื้อดีนะครับเนี่ย
หลายขวดเลย
เต้เบียครับ คุณ เดี๋ยวจากหลังมาซื้อเอา หลายๆ นี่ครับเป็นบรรยากาศบนทางด่วน วันนี้เกินมาทางด่วนอย่างวะ
ส่วน
ไอ้
วงแหวนอุตสาหกรรม
วงแหวน อะไรนะ
วงแหวนอุตสาหกรรมหมายเลขเก้า
ทางด่วนหมายเลขเก้าเนี่ย
วุ่นวุ่นอ๋อ
เบิ้งครับหอสมเมือง
สมุทรปราการ
หอสมเมือง เดี๋ยว ที่ซูมไปเบิ้งครับพูดนะ โอ้หอสมเมืองอย่างงามเลย หอสมเมืองสมุทรปราการครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยกับการที่ กล้องสั่นพี่น้องรถมันสะเทือน
เปิด
นะครับมาเบิ่งความสวยงามบนสะพาน วงแหวนนะครับเบิ่งคุณนะ ยามค่ำคืน คุณนะ เบิ่ง ยามค่ำคืนงา ในเมืองหลวง คุณนะ ครับ นี่เจ้าก็แล่นเลาะไล่มาอย่างดีเนาะ นี่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เติมเงินยังไงอีซี่เนี่ยยัง คุณครับ บรรยากาศ
ฟังคุณสวย
ยามคืน บนสะพาน เบิ้งเบิ้งปุ่นอ่ะ โอ้ระยิบระยับพอปั่นแมงหิ่งห้อย ปุ่น จักไปใส่ก็ดอกคนเดียวเนาะ นี่นะครับยามค่ำคืนในเมืองหลวง มันจะประมาณนี้นะครับรถหลายหลาย
ว่าน้ำมันแพงบอก
อืม เออจมว่าน้ำมันแพงน้ำมันแพง
ไปไหมเฮ้ย โอ้ย รถดีอย่าง
ครับเบิ้งเรือครับ เรือเรือ เรือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อ่า ไอ้ดูสะพานของเรายามค่ำคืน สะก่อน สวยงามขนาดไหน บุญแล้ว อืดอืดเบิ่งเบิ่ง เบิ่งฟังพูดครับพี่น้อง เนี่ยยามราตรี เบิ่งครับเบิ่งเรือ พูดนะ เรือ แม่น้ำเจ้าพระยา พูดนะในเมือง โอ้ย แตกสดๆแม่งหิ่งห้อย พอดันจ่ายเงินแล้วครับ เป็นบางขุนเทียนนะว่าคุณด่วนบางขุนเทียนสอง บางแค จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนเดี๋ยวเขาอีบ่ให้เล่น บรรยากาศยามคืนผู้สาวบ่ผู้สาวผู้เบาเลย เออ ตอนนี้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
อืม คิดเอาคันละร้อยอ่ะ มีหมื่นคันนะ
ได้
วันนึงกี่แสน
ข้าวโพด
<laughs> กี่แสนคัน
วันหนึ่งวันหนึ่งกำไร กี่สิบล้านแล้วนะ
นี่หกล้อได้ร้อยหนึ่งอ่ะสิบล้อ
โอ้
ร้อยกว่าเนี่ย ไม่ได้เท่ากันเนี่ย
โอ้ทางก็ได้คุณ นึกยักยังยะอยู่
มาอีกแล้วในสูงๆเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง
ตาย
โอ้ย
กี่โมงไปแล้วเนี่ย
อีสิฮอดจังโมงป่ะเนี่ยฮะ รถติด คักติดเนี่ยได้ไหนคือดากแดงโลแดงโลด้วยนะ ทั้งเลนซ้ายเลนขวา
ติดเกิน
เกิดอุบัติเหตุถึงเลย
แวะกินซุกี้ก่อนดีไหมตีน้อย
โอ้ ไม่เคยกินไหม
คือ
ฮะ แซ่บไหม
อืม
หรือเป็น <laughs> เป็นตามกระแสซื้อ <laughs> อ่ารถติดกับเพชรน้องคือครับที่นี่ครับ
โอ้ยเป็นอย่างนอ
จะไปถึงกี่โมงจะยาม แวะกิน เอ็ม เค ก่อนบ่เพี่ รถติดพอดีแวะกิน เอ็ม เค ก่อนบ่วะ โอ้ย จะเป็นอย่างนกบาท เอาเอารถไฟมาได้ใส่เนี่ย อ้าว โอ้ ยาวเด้อ โอ้บุญ
สุดยัง
ยัง
โอ้โห
โอ้ยาวด้วย
คน
รถไฟครับพี่น้องรถไฟบุญ
คนก็ขึ้นหลายเดี๋ยวนี้ไปใส่วะเนี่ย ภาคใต้บ่
กระแสวะ
ไปภาคใต้
ไต่หรือเปล่าเนี่ย
สงสัย
มึงเอาพี่น้องเอ้ยพูดอะอยู่ไต่พระพูดอีกแดงโลครับติดบุญอะ โอ้ มาใส่มาใส่ตั้งนานเอารถด้วยพี่น้องเอ้ย พูดอะฟังนี่
ยี่สิบเหรียญเต็ม
อันนี้ต้องขยายทางอีก
ห้าสิบเหรียญ
ยังฟังละสี่สิบห้าสิบ ยังไม่ติด โอ้ สอนกัน เหลืออีกแค่ เมื่อกี้กิโลจะถึงจุดหมาย ปลายทาง แต่ต้องใช้เวลาเดินทางเป็นสองชั่วโมง โอ้โหผลมองดูดู แดงโลเลยวะ ปาด ไป พอไงบอกเสีย แต่น้องนานเนาะ
พ้นแล้วพ้นแล้ว นี่ไปก็พ้นแล้ว เข้าสวนแท็กซี่เอ
รถชน้กันพี่น้องเอ้ย
ย ตาลุง
ครับตอนนี้สถานการณ์ ยังคือเก่า ขากลับนะครับเสร็จแล้วลงของเสร็จแล้วครับกลับบ้านได้ แต่สถานการณ์รถติด ยังติดอยู่ครับคุณ แล้วอันลัด โอ้ บางใหญ่บางใหญ่ใช่ป่ะ ยาวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เสร็จงานแล้วเสร็จภารกิจแล้วกลับบ้านนอน ตากแอร์เย็นๆ <laughs> ครับผมตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่เด้อครับพี่น้อง ไหนตนนะครับผมสวัสดีครับ